สาม ตอนสุดท้ายจะคลายปมยังไง แฟนละครปลื้ม บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์สวมบทแทนอ๋อม ทำเรตติ้งพุ่งยิ่งกว่าเดิมเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วสำหรับละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามที่จัดเต็มให้แฟนละครมาตลอดทุกสุดสัปดาห์ โดยล่าสุดหลังเปิดตัวบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์บุตรพรหมพระเอกหนุ่มที่มารับช่วงต่ออ๋อมอรรคพันธ์ณมาศก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆด้วยดี ส่งผลให้กระแสละครปังต่อเนื่อง โดยบิ๊กเอ็มได้เปิดใจว่าดีใจมากๆเลยครับ ตอนแรกยอมรับเลยว่ากดดันพอสมควร ซึ่งพอเรามารับหน้าที่ตรงนี้ต่อจากพี่อ๋อมเราก็ตั้งใจอยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด เต็มที่ที่สุด และในละครเรื่องนี้ตัวละครของผมมีถึง สาม ตัวละคร คือเสือเดช เสือเมฆ และราชัน ซึ่งทั้ง สาม ตัวละครก็มีคาแรคเตอร์แตกต่างกัน ซึ่งมันก็ยากมากๆ เพราะแต่ละตัวละครก็ไม่ธรรมดาเลย แต่พอได้เห็น feedback ที่กลับมาวันนี้บอกตามตรงครับว่าชื่นใจเลยจริงๆ ที่แฟนๆยอมรับกับบทบาทของเรา บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาชมใน อินสตาแกรม ว่ายังไม่เคยเห็นผมในลุคแบบนี้สำหรับสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามต้องบอกว่าแม้ว่าตัวผมจะมีโอกาสมารับช่วงต่อในส่วนท้ายเรื่อง แต่ผมก็ได้ประสบการณ์กลับมาเยอะมากๆในการทำงานละครเรื่องนี้ครับ ทั้งในส่วนของบทส่วนของฉากแอคชั่นต่างๆ ผมได้ร่วมงานกับพี่เคลลี่ เคลลี่ธนภัทรเป็นครั้งแรกด้วย แม้จะเป็นระยะสั้นๆในการทำงาน แต่ทีมงานทุกคนนักแสดงทุกท่านก็เต็มที่เป็นความประทับใจที่ผมสัมผัสได้จริงๆครับ วันนี้ละครก็เดินทางมาถึง สาม ตอนสุดท้ายกันแล้ว ผมอยากฝากให้ทุกคนติดตามชมนะครับ เพราะความเข้มข้นและบทสรุปทุกอย่างกำลังจะเปิดเผย ซึ่งในสัปดาห์สุดท้ายนี้จะจัดเต็มแน่นอน และที่สำคัญยังมีเซอร์ไพรส์ใหญ่รอแฟนๆละครเสือสั่งฟ้าที่เคยติดตามกันมาก่อนหน้านี้แน่นอนครับ อย่าพลาดชมนะครับ งานนี้ต้องจับตารอดู เพราะแววข่าวว่าทีมนักแสดงเสือสั่งฟ้าในตำนานจะมาร่วมความสนุกส่งท้ายด้วย มีใครบ้างต้องติดตาม ส่วนแฟนคลับหนุ่มอ้อมห้ามพลาดเช่นกัน สาม ตอนสุดท้ายไม่หายไปไหน รับรองแท็กทีมความเข้มข้นเต็มอัตรา ติดตามชม สาม ตอนสุดท้ายละครสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามได้ทุกวันศุกร์ที่สอง วันเสาร์ที่สาม และนำเสนอเป็นตอนจบในวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า